สวัสดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวสบายดีตอนแลงๆพี่ซีมื้อนี้ก็พาพี่ซีมาตัดไม้วิกอยู่ลุ่มสวนนี่แหละเพื่อว่าจะนำเอาไม้ไปเฮ็ดข้างหมากเล่นเฮาก็คือจะเป็นมะเขือเทศนั่นแหละน้องงามแล้วพี่ซีตัวที่ปลูกสุดก่อนหันก็คือเป็นหมากได้เก็บกินเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็เก็บไปใส่ตำเฮาปลูกประมาณสามชุดชุดที่หนึ่งก็คือเป็นหมากแล้วชุดที่สองนี่กำลังงามกำลังดอก พี เอฟ ซี ชุดที่สามหากระปลูกวางมือซืนนี่เฮาสิไปเฮ็ดใส่ชุดที่สองนั่นแหละสิตัดเอาไม้วิกไปเนาะ พี เอฟ ซี นี่ไม้วิกน้อยๆมันจะล้ำเป็นตะเพงขนาดอยู่แถวนี้หั่นจังใดอ้ายเพิ่นก็สิเอาออกอยู่แล้วตัดออกไปเลยเพราะว่าเพิ่นจะเป็นแบ่งอ้อมรั้วแล้วก็จะปลูกหญ้าให้งัวได้ยินว่าหดน้ำปลูกหญ้าให้งัวแต่บ่ฮู้ว่ามันหญ้าอิหยังน่าจะแม่นหญ้าที่มันเกิดตามธรรมชาตินี่แหละเอาฝุ่นมาใส่ให้มันเกิดเป็นงามขึ้นสิตัดเอาไม้วิกลำน้อยๆประมาณสามนิ้วไปเฮ็ดเป็นต่อเป็นหลัก พี เอฟ ซี ปะเริ่มเอาไม้กันเลยผ้าขอบ่แม่นผ้าซื้อเอาตัวนี้นะ พี เอฟ ซี ฟังไทยเพิ่นเอิ้นว่าผ้าหยังผ้าที่มีเป็นงอๆสินะเฮาเอิ้นว่าผ้าขอผ้าได้มาฟรีโอ้มันสิล่มไปหาแม่ได้นี่แม่กับแม่ก็บ่ออก <laughs> อีแม่ก็บ่ออกโจเตี้ยช่วยอะไรบ้างเนาะโจเตี้ยพัฒนาขึ้นหลายเดี๋ยวนี้ไขประตูเองเป็นตะกี้ยังว่ามียันออกได้แม่แม่บ่ได้อยู่เฮือนหลายมื้อฮู้วิวัฒนาการของเจ้าเตี้ยแล้วบ่เล็บเพิ่นเดเข้าไปดึงทึดบักแฮงถ้าเบิ่งมื้อแลงสิไขตุ่มสลาดขนาดจักว่าแม่นได้ไผได้แม่มันนี่บ่เบิ่งโอ้เอาผ้าขอมานี่แล้วบ่คักต้นบักเลนเฮาสูงประมาณใดเฮาสิเอาตัดประมาณนี้เปลี่ยนถุงมือก่อนถุงมือกะมีเบื้องเดียวเปลี่ยนจังไหนมือสีดำเบื้องบ่ดำเบื้องบ่ดำมาบ้านนะ
สาธุบ่าวเด้
แอะเกือบถึงหัวเจ้าของ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหลัก สิบหลักละได้เลย บ่ยากแป๊บเดียวโอ้ เกือบถึงขาเจ้าของนะ ตัวนั้นได้บ่ล่ะ กูจะไปเฮ็ดฮาวตัวนี้ แม่ไม้เวียกนี่อันนั้นอยู่บ่ เป็นหมันอยู่ว่ะ
โอ้ ก็มันแหล้วเนาะ เห็นหาวนะตัวนั้นมันน้อย
หมันอยู่เนาะ มันหนักไม่วิกเอาไม้วิกเฮ็ดฮาวนะ จะได้ใช้อย่างหลายฮาว สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาไปเพื่ออีกก่อนลำหนึ่ง ตัวนี้บ่ ไม่แห้งตัวนี้เอาไปเฮ็ดฟืนซะ
เด้ตัวนั้นเด้อ
อยู่ไหนเหรอ
อ๋อตัวกงเอาละ
บ่ มันสิถึงเจ้าเด้ แม่มาอยู่พี่
บ่ย้านดอก
บ่ย้านดอก
หนักกว่านั้นก็ยังถือมาละ
บ่ย้านแท้บ่ บ่ย้านคือออกซะนะ ไปเกลือป่าธรรมชาติเถอะ อ่ะ สามบาทขาด เออ ใครจะมาทำหัวถึงบ่า สามบาทสามบาทเลยนะ ข้ามก็เล่น ไป หลังจากที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วก็สิมาแหลม ใครแต่ว่าดินแถวนี้เพิ่นอ่อนเนาะ พี เอฟ ซี ปักใส่เลย บ่จำเป็นต้องอันนั่น บ่จำเป็นต้องได้ขุดเลย จั่งซี้โลดแหละ งามงามบักเลนสุดนี่ ซาว ซาวต้นเด้นี่ อยู่นำกันนี่
โลเท่าใดละเดียวนี่
สิปลูกให้มันทันปีใหม่ พี เอฟ ซี ปีใหม่ให้พอได้เก็บ ปีใหม่น่าจะแม่นทัน แถวนี้น่าจะบ่ทัน ต้องได้ปลูกตื่มอีก แน่นเนาะ แบ้ตัวเมื่อวานนี้ พี เอฟ ซี หลังจากที่อัน เพิ่นถูกรถตำหั้นนะ แล้วบัดนี้คิดว่าแม่นเจ้าของมาเอาแล้ว เพราะว่าตอนนั้นหั้นก็ได้ เอิ้นให้เจ้าของมาเบิ่งก็โอเคแล้ว เมียเพิ่นมาเบิ่งเนาะ พี เอฟ ซี เราก็คิดว่าแม่นตอนค่ำหั้นเพิ่นมาเอาแบ้หั้นน่ะ ตื่นเช้ามาหว่างมื้อสวย ประมาณเก้าโมงบ่สวยดอก พี เอฟ ซี บ่ทันได้แม่นตอนสวย เก้าโมงเจ้าของผู้เป็นผัวหั้นนะ มาถามว่าแบ้นำเรา มาถามหาแบ้เรา อ้าว เราก็งงว่ามันคิดว่าแม่นเลามาเอาแล้ว สรุปแบ้ตัวนั้นก็คือยังบ่เห็น บ่รู้ว่าคนมาเอาบ่หรือว่าเพิ่นย่างไปเอง บ่ว่าสิเสียถิ้มล้าล้าน่ะ เราก็คิดว่าแม่นเพิ่นนั่นมาเอาแล้ว เพราะว่าเมียเพิ่นก็มาเห็นอิหยังเรียบร้อยละ คิดว่าบอกผัวมาเอาละ เมื่อคืนนี้บ่ได้พากันมาเอาซ้ำแบ้หั้นน่ะ ตื่นเช้ามาแล้วค่อยมาถาม เอ้า เราตื่นมาหั้นก็บ่เห็นแล้วแบ้ คิดว่าแม่นเพิ่นเอาเมือเรียบร้อยแล้ว ก็ยังพากันอยู่ โอ้ มาเอาก็ บ่บอกแหน่น้อหั้นนะ มาเบิ่งแล้วว่าเอ้าแบ้บ่ทันได้เอาเมือเด้อว่าซั่นแม่นแนวใดน้อสรุปมาเอาหรือบ่ทันได้เอา หรือว่าตั๋วเราซื่อๆเพิ่นน่าจะย่างไปเองบ่ได้ดอกคันคนบ่มาลักหั้นน่ะเนาะเพิ่นว่าเจ็บหนักเติบได้แบ้ก็ได้เจ้าเตี้ยบ่ลักแบ้น่ะหึแม่นบ่อยากลักแบ้ไปไสประเด็นก็คือ เมื่อคืนนี้เอื้อยไผ่กับอั่นอ้ายเราเห็นว่ามีคนมาเอา ผู้ชายจ่อยๆว่าซั้นแต่ว่าเจ้าของแบ้หั้นเลาตุ้ยย้านโจรลักเอาเมื่อคืนนี้เพิ่นนานมาเอาโพดนะเราก็ค่ำดึกแล้วเราก็เข้าในเรือนเราก็เฝ้าให้บ่ได้เนาะ พี เอฟ ซี มันดึกแล้วตอนนั้นก็ได้สิบโมงละตอนเก้าโมงหั้นยังเห็นอยู่แบ้น่ะ
เสียดายเนาะ
ตัวบักใหญ่พู้นน่ะ
แม่ม่านนั่นแหละ
แม่มานอีกเจ้าเตี้ยออกไปลูกเสียดายแล้วก็อีโตนโตนแบ้บ่อีโตนเจ้าของดอกเพราะว่าเจ้าของนานมาเอาแบ้โพด นี่ พี เอฟ ซี ข้ามมักเลนเฮา น่าฮักตุปูตุปิบอก ตะมูตะมิ เฮาเล่นงามงาม เพิ่นกำลังดอกเริ่มดอกแล้ว ใหญ่สูงไวๆเด้อ อันนี้ก็คือ พากันเป็นเพิ่นเป็นมานี่ เป็นเครือ วานนี้หาก็เก็บ จนล่มหมดละอันนี้ก็คือสาเหตุที่เฮาบ่ได้เฮ็ดค้างให้เพิ่น พากันล่ม กระทึกเลย ได้บ่ละดินทำนี่น่ะ มา พี เอฟ ซี หลังจากที่เราแปลงนานแล้ว สิมา หว่านในผักซี เฮ็ดข้างบักเล่นแล้วก็มาแปลงนานหว่านผัก พี เอฟ ซี ได้ในหมักอันนี้มา ในหมากว่าซั่น ในผักซี เห็นอยู่บ่ อย่าไปอีกก่อน มา พี เอฟ ซี หลังจากที่เรา อ่าเฮ็ดข้าวก็เล่นเรียบร้อยแล้วก็สิพา พี เอฟ ซี มาเล่นดีดอีกแล้ว แปลงนานไว้สิหว่านในผักชี พี เอฟ ซี นี่ ในผักชี
บัดเมื่อลูกมาเอาล้อมันอยู่เอาคืนตัวนี้เลยนะ มันลงหัวอาหารไปบ้านหัวป่าธรรมชาติที่ป่าอยู่ดงแล้วมัน
นี่ หอมหอม ใน ว่าแล้วสิไปเอาฝุ่นขี้งัวมาปกใส่พี
มันลูกเจ้าก็ดุดทองเงิน
เอฟซี ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศคือกัน อันนี้อยู่อันฟากนี่หันมีสิบ สิบสองต้น อยู่ทางนั้นหันมีสิบสองคือกัน อยู่ทางนั้นมี อ่า ซาวปลาย แล้วก็ตัวเป็นใหม่ ตัวหัก ตัว ตัวเป็นใหม่ว่าซั่น ตัวหาก็เริ่มเป็นหั้นนะ ตัวปลูกก้อนหมู่หันประมาณห้าหกต้นนี่แหละ หลายต้นอยู่เนาะ มักเล่นเฮาก็ได้ อยู่นี่สิบสอง อยู่หันก็สิบสอง เป็นสิบสี่ อยู่หันสามสิบปลาย เป็นห้าสิบปลาย โอ้ หกสิบต้น พี เอฟ ซี มะเขือเทศเฮา แต่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกพร้อมกัน คันสมมุติปลูกพร้อมกันแล้วแม่นเพิ่นสิอันนั้น กินเบิดบาทเดียวแล้วก็แล้วแหละ อันนี้เฮาปลูกกินโดนๆเด้ ปลูกละสุดละสิบละซาว เฮ็ดสามสี่สุด ไป พี เอฟ ไป เฮาหว่านแล้วแล้วก็สิไปเอาขี้งัวมาถมเพิ่นแล้วบัดนี้นะ อืม เพิ่นมาเฮาก็สิมาเอาเฟือง เพื่อว่าไปปกทางเทิงของเพิ่น ป้องกันแสงแดด เฟืองนี่ก็เป็นฝุ่นนะนี่ เพราะว่าตัวงัวเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวใส่ เพิ่นถ่ายใส่ มีแต่ของแท้เลยนี่ ฝุ่น